สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มารีวิวกันตอนเวลา ใกล้ๆหกโมงเย็นครับ วันนี้วันที่สิบหก ครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นวันอาสาฬหบูชา ครับ มาฆะครับเป็นมาฆบูชาไม่ใช่อาสาฬหะขออภัยพูดผิด ครับก็ วันนี้เป็นรถ Yamaha Automatic นะครับ รุ่น จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ คันนี้มา ให้ช่างสอนได้ทำเครื่องนะครับเพราะว่าวิ่งมาแล้วก็มา วูบดับไปเฉยๆครับ ก็ การที่รถวูบดับเฉยๆก็มีสาเหตุ ครับ เดี๋ยว จะให้ดูนะครับ ให้ดูของเสียว่า ทำไม ถึงต้อง มีอาการ วูบดับเฉยๆ ครับ ครับอาการวูบดับเฉยๆก็คือตัวนี้ นะครับ สาเหตุเพราะว่า ตัว ออโต้ตั้งโซ่เราลิ้นระบบอัตโนมัติตัวนี้ มันเสีย นะครับมันหดเข้าไป ส่วนมากแล้วพวก อาร์ สิบห้า พวกอะไรพวกนั้น Exciter ช่างสอนก็จะทำเป็นปรับมือให้แต่แต่คันนี้ รถยังไม่เคยมาทำที่นี่หรอกครับแต่ว่ามันตัวนี้มันหดมันเสียขึ้นมาปุ๊บ มันหดปุ๊บนี่ก็โซ่เราลิ้นก็หย่อนแล้วก็มันก็กระโดดข้ามร่องนะครับพอโซ่กระโดดข้ามร่องแล้วมันก็จะชนลูกสูบจะชนกับวาล์ว ครับวาล์วนี่นะครับดูนะครับโคตรนะครับนี่ครับนะ นี่เห็นไหมครับผมบิดให้ดูนี่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่คือวาล์วไอดีคดครับเปลี่ยนแล้วครับเรียบร้อย แล้วก็มีผลถึงตัวนี้ ตัวนี้ ไอ ตัว ตัวตัวแง่ตัวเนี้ยมันจะต้องเดออกมานะครับสำหรับไปล็อกกับแคม ทีนี้ว่า ก็อาจจะ เคยประกอบมาแล้วไม่ดี อาจจะ หรือไม่ก็โดนโซ่ เนี่ยกระตุกแรงๆแล้วทำให้ตัวนี้หักนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแล้วครับตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วยก็เรียกเฟืองเราลิ้นครับแล้วก็ตัวนี้ตัวที่เรียกว่าสะพานโซ่พอโซ่เราลิ้นหลุดเนี่ยครับมันก็จะไปกัดข้างล่างโซ่ไปกองอยู่ข้างล่างก็กัด กัดไอ้ขาตัวสะพานโซ่เราลิ้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เรียกในศัพท์ช่างว่า slipper ตัวนี้เป็นตัวลาโซ่ไม่ให้โซ่สะบัด เรียกง่ายๆว่าตัวกันสะบัดโซ่แต่ส่วนมากคนก็จะเรียกว่าสะพานโซ่ครับก็มีตัวหน้าตัวหลังอันนี้ก็คือตัวหน้าครับ เปลี่ยนแล้ว แล้วเปลี่ยนวาล์วเสร็จแล้วก็เลยเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วให้บดวาล์วให้ใหม่หมดครับก็เลยจบเรียบร้อยนะครับ สำหรับรถ จี ที คันนี้ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรอเจ้าของมารับครับ นี่ก็คือการที่ว่า พอใช้ไปนานๆแล้วมันก็ต้องมีเข้ามาตรวจเช็คดูครับเสียงอะไรมันดังก็แก๊กแก๊กมากๆเราเราก็จะต้องมาดูนะครับ ไม่ใช่ว่า ใช้ไปนะครับดังแล้วก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะไปซ่อมแล้วมันเดี๋ยวไม่ได้แล้วครับตัวนี้ถ้าเดี๋ยวแล้วมัน พอบอลตัวตัวดันนี้มันหดขึ้นมาโซ่กระโดดข้ามร่องแล้วมันก็เสีย นะครับ ก็คันนี้ก็ใช้มาก็หลายหมื่นโลเหมือนกันนะครับ ดูไม่เห็นสี่หมื่นสี่หมื่นกว่าโล แต่สายไม้ขาดนะครับน่าจะเกินครับสายไม้ขาดมาครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฟังเสียงเครื่องดูก็ได้ครับ นิ่มเงียบเรียบร้อย เงียบครับ จริงแล้วรถรุ่นนี้สเปคดีนะครับสเปคเขาก็ วาล์วไอดีกับไอเสีย ต่างกันห้ามิล แล้วก็ วาล์วไอดีก็มีข้อตรง เอ่อช่องไอดีด้วยทำให้อากาศไหลเข้าได้เร็ว ครับ คล้ายๆฟินครับลูกสูบก็คล้ายๆ Yamaha Finn แต่ว่าคันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับสเปคดีครับออกตัวไวสังเกตได้รถ จี ที รุ่นนี้จะออกตัวไวครับถ้ายิ่งทำข้างด้วยก็ยิ่งออกไวไวกว่าเดิมอีกจะขับดีอีก ครับก็เป็นรถรุ่นที่น่าใช้อยู่รุ่นหนึ่งครับสำหรับความคิดของผมช่างสอนนะครับ ก็ คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ เอ่อ จี ที Automatic คันนี้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าก็คงจะมีคันอื่นมาให้ดูอีกต่อไปนะครับ ก็มีสาเหตุของเสียเราก็แจ้งให้ดูกันครับว่าเป็นเพราะตัวนี้นะครับแต่ยังดีก็ลูกสูบไม่ทะลุถ้าลูกสูบทะลุก็ต้องเปลี่ยนลูกสูบอีก ก็จะ ปาเข้าไปประมาณ สี่พัน กว่าบาท อันนี้ก็อยู่แค่ สองพัน กว่าบาทครับ เปลี่ยนไม่กี่อย่างครับก็โอเคครับ นี้เจ้าของก็กำลังจะมารับแล้วครับครับวันนี้ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ลาไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงศ์สว่าง